Queen.
อือฮึ
Pierre LeBlanc,
นักล่าฉลาม
known by his fellow anglers as Scaly Pete.
Daddy hunting sharks.
สวัสดีครับ ผมเหมาะกับการล่าฉลาม
I hunt sharks. It's in the blood.
เพราะว่าผมมี ความเชี่ยวชาญ
There was somebody better at this, you'd be following them, yeah?
อยู่แล้ว ไม่มีฉลามตัวไหนที่ผมล่าไปไม่ได้
Oh, people
แล้วก็
got a lot of wrong ideas about sharks.
ต่อให้ตัวใหญ่แค่ไหนผมก็สามารถล่ามันได้
Scientists say we gotta coexist.
แล้วผมก็เอามันมากิน
Now, how you gonna coexist with a shark, huh?
คุณก็รู้นี่ว่าผมเชี่ยวชาญมากแค่ไหน
Shark just wanna do one thing.
ฉลามน่ะ
That's kill you.
มันไม่ปราณี หรอกนะ
Eat you. And
มันเจอมันก็แดกคุณให้เรียบร้อย
you out. What I do, I consider a sacred honor.
แต่ผมรู้ผม ต้องทำยังไงผมต้องฆ่า
Kill them all if I could.
จับมาแล้วก็กินแดกแม่ ง
Too bad ain't but 24 hours in a day.
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็
Huh.
เฮ้ยเดี๋ยว
Several deaths reported. Shark can be identified by rusty harpoon embedded in flank.
ประมาณว่าฉลามโจมตีชายหาดใช่ไหม
Got in my way. Got a job to
ไอสัตว์อย่ามาถ่ายมากไอ้เหี้ยกูต้องไปล่าฉลามต่อ อาจจะได้ตัด cutscene ทิ้งนะ ตัด cutscene ไปอีก cutscene หนึ่งได้ไหมเพราะว่า ช่วงฝึกสอนมันก็ นานพอ
This is an adult bull shark, fat,
สมควร ขอแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าเสียงจะดังไป ใช่7 9 8 7วิดีโอโอเค คีย์แคป ซับเปิดหน่อย position วิดีโอ audio วิดีโอ วีซิงเปิดหน่อย10ไปดี ยัด โอเค ต่อเลย
Fierce, and armed quite literally to the teeth.
โอเคเราจะได้ตัดไปทาง ที่ว่า
She has little to fear here in the Gulf.
หลังจากหมดฝึกสอนเสร็จแล้วนะครับชับ
The muscular marvel confidently moves through its watery world.
โอ้ยตัดมาฉากสำคัญวะ มาใกล้ถึงหมดฝึกสอนแล้ว ยากจังวะ ฉันต้องโดน hunter โอเคดำน้ำก่อน hunter มันอยู่ใต้น้ำซิกแซกซิกแซกครับซิกแซก วายขึ้น แตกแตก เรียบร้อย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ cutscene ว่ะเฮ้ยดูมันสิ แม่งกำลังแดกอย่างสบายใจเฉิบเลยว่ะ
Got us some dinner coming.
มาได้เวลายิง เรียบร้อยไอ้สัตว์ตายเลย ตุยแล้ว ส แกตเพสเซต
Let's get her up on deck, huh?
ได้ไล่คุณไปแล้ว โอเค
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
ตอน 10 โมง ดูสิวันนี้ได้อะไรมา ไม่ดูเด็ดเลยเนี่ย ตัวโคตรใหญ่
Yeah,
โอ เค
it's my daddy's iron, all right.
ไอรอน เป็นเหล็กที่ดี
This ain't the shark.
นั่นแหละเจ้าฉลาม
Not the one I was looking for.
จะมอง ดูแกตายอย่างช้าๆดูสิในท้อง
How do you know? How I know? Not big enough. This look like a mega to you?
ปิกลุก อยากจะรู้ว่าในท้องมันมีอะไร โอ้
Oh, look here.
ดูสิเธอสิ มีฉลามตัวน้อย อยู่ในท้อง
She's on for me.
ไอสัตว์น่าจะได้ตัดออกแล้วเนี่ย
Hello!
สวัสดีว่าไง
<laughs> How your mama and them?
ฝากบาดแผลไว้
But why'd you do that?
เป็นทำไม เป็นอะไร
So I can identify.
เจ็บทนไหวเลยสิ เฮ้ย
Next time I see her,
แต่เจอกันคราวหน้านะ
when I spear her.
ในเวลาถัดอาทิตย์หน้า เรียบร้อย กัดแขนแม่งเลยสัตว์ แมน
The tiny pup responds with an instinct for survival.
Inter Survivor
You maybe want to turn off the
โอเค ปิดกล้องมือได้แล้วอีกเวน
go.
มาวะ cutscene สเตอร์เจอริงมาแล้วยังนะสเกปเพชร นักล่าฉลาม จะปั้นตัวใหญ่เท่าตอนนั้นได้ไงวะ อันนี้ลูกเรือมัน เกเบียล เรียบร้อยแดก จับมาได้ฉลามขาวยักษ์ แต่เห็นว่ามีคลิปหนึ่งที่ว่าอยู่ใน Facebook ใช่ไหม ที่ว่าฉลามขาวที่มันเข้าไปในกรงแล้วรอดออกมาได้ <laughs> สามารถยังรอดออกมาได้ มา เรียบร้อยโดนโยนลงมาละ คาแม่กู แดกแม่งเลยเอาก่อนอันดับแรก
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
แมว โอ้ต้อง 100% ทุกอัน เลยอ่ะ โอเคน่าจะได้ฮะใช้เวลาไปเล่นนะ เล่นแบบเอาไปฟาร์มเพราะเกมมันไปได้เรื่อยๆเตา ขอก่อนนะ กินเตาก่อนนะงั้นอ่ะ นี่ จุกเก่งจังวะ เฮ้ยสะบัดไม่ได้นี่ว่ะ แสดงว่าเป็นลูกฉลาม เค เฮ้ยกล่องด้วย อ๋อ
Traveling around, we are constantly reminded of how man's intrusion has disrupted the fragile equilibrium of the marine world.
ปลาอะไรวะแดกๆก่อน โอ้ฟาร์มอย่างหนักเลยนะเนี่ยถ้าอยากได้ตัวใหญ่กว่าเดิมอ่ะ ไปลองไปดูจุดภารกิจก่อน มีอะไร สักปีนึงนะ สักปีนึง อะไรอยู่บนน้ำอ๋อทุ่น ใช่ไหม แสดงว่าต้องเป็น
A quiet space is the ideal stage for the shark to meditate and harness her pure potentiality.
อันนี้คือแหล่งกบดานใช่ไหม กด M อาจจะจ้าไปหน่อย โอเค ฉลามใส่ได้มั้งโซน่า หมดแล้ว โซน่าใส่ได้อันเดียว หลายเท่นะเนี่ย โอ้โหดูก่อน อ๋อฆ่านักล่าฉลามโอเค
Exhibiting behavior more common to whales and dolphins, this shark is able to use biosonar to locate potential prey.
โอเคตามสายไฟไป โอเคกลับ อ๋อแล้วกิจอยู่ไหนล่ะ ต้องมาร์กเองเหรอ กดที มาแท็กไปแล้วหนึ่ง ทางไหนทิศไหน ทิศนี้โอเคตัวเล็กเลยข้ามได้อยู่ ทำไมวะ Q กับ E อ๋อหลบซ้ายหลบขวา เออเอากัดกูกัดกูเหรอ ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน หนีเหรอ หนีกูเหรอ หนีหนี กด F ไปทำอะไรวะ ไปต่อ มาดีสัตว์ เบลห้าแล้วไงเบลห้า แล้วไงเบลห้าแล้วไง กูไวกว่ากูไวกว่าไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ skill ใช้ skill อือหือ
Muskie, or muskie,
อือหือแดกอีก
is a freshwater fish commonly found throughout the Great Lakes region, so I have no idea what it's doing here.
ครับ อือหือเพิ่มเลเวลรัวๆ อืม ไม่ได้แก่ขึ้นเลย ทำ ถ้านึกภาพนี้เล่นกี่ปีว่ามันก็จะได้ตัวใหญ่เท่ากว่านี้ ทำ โอ้โหหมดแล้วเหรอ โอเค ทีแท็บ แล้วก็ไปทางไหนอีก เก็บภารกิจไปเรื่อยๆนะเกมแนวนี้เนี่ย โอเคเป็นตัวเล็กอยู่ ดู อันนี้ที่เรามาแต่ทีแรก ได้ปะวะ จะรอดไหม อือฮึ
The shark needs to prioritize oxygenation.
อืม โอ้โห เอา อุ้ย อุ้ย โอเค อะไร10ป่า อะไรอยู่ในนี้หรอ โอ้ยเหี้ยจระเข้เคแมน โอ้โห ขอโทษครับขอโทษ ผมแค่ผ่านทางมาครับ ผมแค่ผ่านทางมา alligator โอ้โหอย่างเยอะ ตามอยู่มันยังตามอยู่ โดนแล้วโดนแล้ว หาแล้ว อู้ไปแล้วต่อไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มันยังเห็นอีก
The shark is hurt. At this point, it needs to focus on self-care, such as meditation or in-home spa treatments.
หนีหนีหนี อ๋อตายจะตายแล้วอ๋อ โอเคไปต่อ คิดว่าผมยอมเหรอ คิว10โอเคค่อยๆไป น้ำนำ เลเวล2ว่ะเฮ้ยตัวเริ่มหนาขึ้น โอ้โห หนักกูแล้ว <laughs> alligator จ้องจะเล่นคุณแล้วตายแล้วสุดท้ายแล้ว ไป กว่าจะเลเวล10ตัวหนึ่ง
The overhunting of Fawtick's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the alligator.
เรียบร้ อย อ๋ อเน้นทำภารกิจถ้า อยากตัวใหญ่ไว โอเคลองไปดู ตรงไหนวะ โอเคอีกภารกิจนึงแล้วกัน อ๋อฮะ
I have one of those new pop-up tub stoppers at home, and let me tell you, those things are just a magnet for hair and debris.
Checkpoint. กด L โอเค เอ้ยเขินว่าล่ะ เดี๋ยว save ก่อนไม่ไหวละ ทำดาวพักก่อนพักก่อน หยุดไปตั้งหลายวันมีหมดถ่ายรูปไหม แหม โอเคเอามุมนี่แหละ ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ มา